เอ้า เป็นไรน่ะ ออกมาดิ เป็นไงสิ้นท่าเลยนะพี่ไม้ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นี่ครับ พี่ไม้สิ้นท่าครับ ไมเคิลมักกะสันเราครับ ติดไม้ครับพี่ไม้ติดไม้ครับ สบายใจไปครับ เจอบั๊กอีกแล้วครับ ช่วงนี้เจอบ่อยครับ ช่วงคนหนาแน่นนี่มาบ่อยเลยโอ้ปั่นกันบันเทิงเอาเบียดกันโอ้ ปั่นกันบันเทิงระเริงใจไปครับ ลื่นเริงบันเทิงไปก็นั่นก็คั่งไปครับพี่ไม้เรา ก็สบายแฮครับ เดี๋ยวจะช่วยออกมาครับ เดี๋ยวให้ หนำใจก่อนครับ ช่วยกันแล้ว สหบาทาสามัคคีครับ ดูสภาพครับโอ้โหโอ้ยสบายโอ้ย นี่ครับมันจะหลุดได้เราพยายามจะช่วยนะ ยืนให้ตีเลยเป็นไง อ้าวตีไม้เฉยเลย แล้วแต่ มีเมินงอนครับงอนพี่ไม้ติดไม้ ไมเคิลบักซี้เด๋อไปเลยครับทำอะไรไหมโอ้ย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  ไม่ง้อ เป็นไงล่ะโอ้ตีเข้าไป หมุนครับหมุนสบายไป โอ้ยโอ้ยบังไคครับปลดปล่อยบังไค มันก็บังอยู่นั่นแหละ ตีเท่าไหร่ก็ไม่แตะโอ้ยค้างไปแล้วครับเอ้ยทำไงดีทำเอาไงดีกับชีวิต พี่ไม้นี่เป็นไงย่อสายย่อด้วย เมกมีท้าบังไคด้วยครับโอ้เรียบร้อยไส้แตก หัวทิ่มเลยครับตัวดิ้นเลย บังไคก็ทำลายไม่ได้ ขั้น3แล้วเนี่ย ซุปเปอร์ไซย่าขั้น3โอ้โอ้ยโอ้ย ข้างครับข้าง โกรธแค้นข้างฆ่า คงคิดในใจอย่าให้กูหลุดไปได้นะมึง จะจับเสียบเป็นลูกชิ้นให้หมดเลยเราบังไคหมดก่อนครับ แล้วเราก็ สวอลเลกในทุ่งลาเวนเดอร์ไปครับวิ่งเล่นสวอลเลกครับ น้องดำ .com เรา ชิลมาก หมดละวางไคหมดละ เราก็ไปเยาะเย้ยมันต่อกวนประสาทมันต่อ บังไคมันหมดละ ว่าไงครับพี่เอก โอ้ย เจ็บจังเลยค่ะ วนไป มีเดล็อกเบนล็อกเลยครับไอ้งกหัวเลย เย้ กูร็อกอีฟันเลยไม่หลุดยังไม่หลุดเราจะช่วยแล้วนะเนี่ย ไม่ว่าเราดีอีก ฮิวกัน ไป ไมเคิลชาวล็อก ไมเคิล learns to rock โยเนี่ยสายหัวดิกดิก สายหัวอยู่นั่นแหละ ดิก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 ไป เริ่มเหนื่อยครับเริ่มไม่ออกอาการละ เริ่มไม่ออก action ละ เนี่ยจะช่วยแล้วไง เราใจดีอยู่แล้ว ก็ข้างต่อไปอ้อ โอ้ย โอ้ย ทำลายไม้ไม่ได้หรอกมีดคุณน่ะ มันเป็นไม้พิเศษ เม็กไม่ต้องเม็กไม่ต้องคอตกแล้วครับเศร้าครับเหมือนเด็ก โดนแย่งของเล่นเลยครับ อนาถมากฆาตกรหรือนี่ <laughs> พี่ไม้เรา <laughs> ยืนคอตกเลยครับได้แต่มอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ไอ้แน่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ขอมองหน่อยขอมองหน่อย <laughs> ขอมองหน่อย โอ้ยโอ้ยจะช่วยแล้วเนี่ย นี่เราใจดีนะเนี่ย น้องดำบอกจะช่วยนะเนี่ย เอาตีเข้าไป เรียบร้อย พวกกันมาลุมกันอย่างโอ้ยบังขายแล้วใช่ไหม เกือบแล้วเนี่ยเกือบนัวเนียแล้ว บางใครก็ทำอะไรไม่ได้ครับโอ้โอ้โอ้คอสั่นเป็น ล็อกครับโอ้โยโยโยโอ้ยโอ้ย แล้วแต่ มานี่มานี่ไม่ไปไม่ไป ย่อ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  ใครจะเข้าไปล่ะไอ้โง่ บ้าเปล่า เขาบอกมาดิแน่จริงมาดิเขาบอกแน่จริงเข้ามาดิ ต่างคนต่างดูเชิงนะครับ แบ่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 รอแร่รอแร่นี่ไง เป็นไงละคอตกเลยมึง ทำอะไรไม่ได้ไหมมาดิแน่จริงเอามาดิ เก่งไม่ใช่เหรอนี่เรากวนประสาทมากครับเกรียนครับ หันหลังหนีด้วยนั่นนะ ซ่อนแอบซ่อนแอบเรียบร้อยหมดแล้ว อีกไม่กี่ทีน่าจะหลุดแล้วครับ ตามที่สูตรการแก้บั๊กติดไม้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวช่วยไม่ต้อง เสียใจไปครับ เราปั๊มจนน้ำใจก่อนครับ ไมเคิลงอนครับ ไมเคิลกลายเป็น เอ้ย น่าจะหลุดนะยังไม่หลุดอีก จังหวะลากเมื่อกี้น่าจะหลุดนะ เดี๋ยวแป๊บนึง self-care ก่อนเดี๋ยวตายโอ้ยโอ้ยหน้าหงายโอ้พระเจ้าช่วยทำไมเป็นอย่างนี้ โทษฟ้าโทษฝนครับต้องโทษผู้พัฒนาครับ บั๊กนี้อีกแล้ว หลุดไหมไม่ยัง นี่หลุดหรือยัง เฮ้ยหลุดแล้วว้าย <laughs> ชิบหายแล้วหลุดแล้ว ว้ายวิ่งกันตีนแตกเลยครับเพนเลยเพนเลยอย่างไวเลย